รถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ของพี่น้องประชาชนนะคะที่ถูกจมน้ำท่วมนะคะก็สามารถเคลมค่าเสียหายกับบริษัทประกันภัยได้ค่ะถึง 5 ระดับตั้งแต่ 8,000 บาทจนไปจนถึงคืนทุนประกันค่ะกรณีท่วมทั้งคันแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของกลุ่มมาทำด้วยค่ะ จากสถานการณ์น้ำท่วมรุนแรงในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะที่ทำให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์จำนวนมากเสียหายค่ะล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ได้เปิดเกณฑ์ประเมินค่าซ่อมรถที่ถูกน้ำท่วม 5 ระดับ ระดับแรกคือระดับ A ค่ะน้ำท่วมถึงพื้นรถซ่อม 8,000 ถึง 10,000 บาท ระดับ B น้ำท่วมถึงเบาะและระบบไฟฟ้าซ่อม 15,000 บาทถึง 20,000 บาทค่ะระดับ C นะคะน้ำท่วมถึงส่วนล่างคอนโซลหน้าซ่อม 25,000 บาทถึง 30,000 บาท ระดับ D นะคะน้ำท่วมถึงส่วนบนคอนโซลหน้านะคะซ่อม 30,000 บาทขึ้นไปและระดับ E รถจมน้ำทั้งคันค่ะ
ซึ่งบริษัทประกันภัยนะครับจะคืนทุนประกันตามวงเงินในกรมธรรม์โดยหากค่าซ่อมเกินกว่า 70% ของราคารถบริษัทจะจ่ายทุนประกันเต็มจำนวนให้ทันทีซึ่งผู้เอาประกันควรตรวจสอบเงื่อนไขกรมธรรม์พร้อมเตรียมเอกสารสำคัญเช่นกรมธรรม์บัตรประจำตัวประชาชนใบขับขี่และหลักฐานความเสียหายเช่นภาพถ่ายคลิปหรือบันทึกประจำวันของตำรวจเพื่อให้บริษัทประเมินและอนุมัติซ่อมได้อย่างรวดเร็ว
ทั้งนี้หากมีปัญหาการเคลมนะคะก็สามารถติดต่อสายด่วนที่คปภ. 1186 หรือสำนักงานคปภ.ในพื้นที่โดยคปภ.นะคะยังประสานบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยรถจักรยานยนต์ช่วยตรวจเช็คและเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ประชาชนสามารถใช้รถได้อย่างปลอดภัยทันทีค่ะ